ทำเอาหลายคนตกอกตกใจค่ะเมื่องานนี้แม่มาเองคุณต่ายชุติมานะคะอดีตภรรยาของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้นำพรรคก้าวไกลค่ะที่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับสื่อไทยรัฐโดยช่วงหนึ่งค่ะได้พูดถึงเรื่องการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะโดยยืนยันว่าไม่เคยมีความรุนแรงในครอบครัวผมต้องคิดถึงสิทธิสตรีสิทธิครอบครัวสิทธิเด็กและสิทธินักการเมืองแต่ทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นทั้งนั้น โดยปรากฏว่างานนี้นะคะทางด้านของคุณต่ายชุติมาค่ะอดีตภรรยาได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ในข่าวดังกล่าวด้วยนะคะว่าเรื่องมันผ่านไปนานมากแล้วก็ให้มันผ่านไปค่ะยังไงก็เชียร์พ่อพี่พิมพ์นะคะ โดยหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนกันท่านผู้ชมทางด้านของคุณทิมพิธานะคะและคุณต่ายชุติมาเนี่ยเคยมีปัญหากันถึงขั้นฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวโดยทางด้านของคุณต่ายชุติมาค่ะได้เคยยื่นฟ้องอดีตสามีเรื่องใช้ความรุนแรงในครอบครัวคดีทำร้ายร่างกายซึ่งเรื่องราวในตอนนั้นนะคะนับได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากทำให้ทางด้านของนักการเมืองหนุ่มอย่างคุณพิธาโดนดราม่าและกระแสสังคมไปอยู่ไม่น้อยก่อนที่ภายหลังค่ะต่อมาศาลจะตัดสินยกฟ้องเนื่องจากบาดแผลที่เกิดขึ้นของฝ่ายหญิงไม่มีหลักฐานพอว่าเกิดจากการทำร้ายของฝ่ายชายนั่นเองค่ะ โดยในตอนนั้นค่ะท่านผู้ชมทางด้านของคุณต่ายชุติมานะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางนายอินเตอร์เทนเอาไว้นะคะว่าพอไต่สวนแล้วมีการทำร้ายร่างกายจริงแต่ไม่ถึงกับเป็นความรุนแรงในครอบครัวแต่มันกระทบจิตใจเราคือมันไม่รุนแรงแต่ก็ทำให้มีความกังวลในการอยู่ร่วมกัน ขณะที่ทางด้านของคุณทิมพิธาค่ะก็เคยชี้แจงเรื่องครอบครัวนะคะแต่ไม่เคยลง detail ค่ะเนื่องจากระบุว่าไม่ต้องการให้กระทบกับตัวลูกค่ะ เรื่องราวผ่านมานานหลายปีนะคะล่าสุดทางด้านของคุณต่ายชุติมาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ข่าวของคุณทิมพิธาอดีตสามีหลังพูดถึงการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้นว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมานานมากแล้วนะคะให้มันผ่านไปยังไงก็เชียร์พ่อพี่พิมพ์นั่นเองค่ะงานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตที่เห็นคอมเมนต์ของคุณต่ายค่ะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะอย่างเช่นดีต่อใจมากๆให้อภัยซึ่งกันและกันอดีตผ่านไปแล้วเป็นพ่อและแม่ที่ดีที่สุดขอให้คุณต่ายมีความสุขกับปัจจุบันมากๆนะคะ มีมายืนยันอีกเสียงแล้วปัญหาส่วนตัวไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยเจอนะ งานนี้นะคะทางด้านอดีตภรรยาออกมาเชียร์ด้วยตัวเองเลยทีเดียวส่วนเรื่องปัญหาครอบครัวในอดีตที่เคยตกเป็นข่าวดังนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจะจบลงไปด้วยดีแล้วล่ะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ